อ้าว สวัสดีตอนเช้าลูกๆ วันนี้เป็นยังไงบ้าง สบายดีกันไหม น่าจะสบายดีนะ เพราะดูแล้วกระชุ่มกระชวยกันเหลือเกิน โอเค ดีใจด้วย มีอะไรก็บอกนะ ก็จะได้ช่วย เพื่อที่จะให้เจริญเติบโตเร็วๆ อ้าว เตรียมมีน้องกันแล้วนี่ เตรียมมีน้องกันแล้ว เห็นแต่ปุตตะบิ เขาเรียกอะไร ตุมุติมิใช่ไหม <laughs> ตุมุติมิ ภาษาอะไรก็ไม่รู้แหละ ตุมุติมิ เตรียมมีน้องกันแล้ว โอเค ดีมากลูก ต้องบำรุงหน่อยนะ เดี๋ยวพ่อจะหาของมาบำรุงให้ โอเค ขอให้ออกกันเยอะๆ ครับ ท่านอาจจะหาว่าผมเพี้ยนไปแล้ว ผมไม่ได้เพี้ยนนะครับ เป็นเรื่องจริงที่ทดลองทำดูนะครับ การพูดจากับต้นไม้เนี่ย จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเราแคร์เขา เราเอาใจใส่เขา เขาจะสัมผัสได้นะครับ มันจะ เขาเรียกอะไรล่ะ Neuron transmission เอ๊ะ ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า ความจริง Neuron transmission นี่มันเป็นสารสื่อประสาทนะครับ ในสมอง มันจะจับคู่กันว่าสมองดีมา มันก็จะพาส่วนอื่นดีไปด้วย ครับ อันนี้มีผู้ทดลองนะครับ การพูดคุยกับต้นไม้ ท่านผู้นั้นก็คือ ดร.อาจองค์ ชุมสาย โดยเขาเอาให้นักศึกษามาล้อมวงพูดคุยกับต้นไม้ที่เขาปลูกเนี่ย ก็บอกว่าเจริญเติบโตเร็วๆ นะ ขอให้มีความสุข ความเจริญอะไร พูดในทางที่ดีนะครับ ปรากฏว่าต้นไม้นั้นเนี่ย เติบโตเร็วกว่าต้นไม้ที่ปล่อยไว้เฉยๆ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดและก็น่าทดลอง เราก็จะเห็นนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ เราเนี่ย อยู่ริมทางบ้าง อยู่ริมชายบ้านบ้าง มันจะงอกงามดีกว่าปกติ แสดงว่าต้นไม้ก็ต้องการเพื่อน ต้องการการเอาอกเอาใจนะครับ แล้วก็เป็นการทดลองใน เรียกว่าทางวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับ โดย ดร. อาจองค์ ชุมสาย ซึ่งเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงด้านยานอพอลโล ท่านมีส่วนร่วมในการสร้าง เขาเรียกอะไร ขายานอ